เมื่อเราล็อกอินเข้าระบบ ตามที่เราเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ดูทะเบียนผู้ประกันตน ส่งเงินสมทบ สอบถามข้อมูล ตรวจสอบสถานะการทำธุรกรรม ข้อมูลผู้ใช้นะคะ เปลี่ยนแปลงสิทธิทำธุรกรรม การชำระเงิน ใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์กองทุน เงินทดแทน แจ้งผู้ประกันตนหยุดงานชั่วคราว หรือว่างงานสุดวิสัยขอหนังสือรับรองโครงการสินเชื่อแบบสำรวจทะเบียนฉีดวัคซีน คือตรงนี้ค่ะ เราไม่ต้องเดินทางไปประกันสังคมเลยนะคะ เราสามารถที่จะทำผ่านช่องทางออนไลน์ช่วยคุณลูกค้านะคะ และเจ้าของกิจการทั้งหลายอะค่ะ ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการไปเสียเวลารอที่ประกันสังคมได้มากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่จะต้องติดต่อนะคะ หนึ่ง โทรศัพท์นะคะ สอง อีเมลนะคะ เวลาข้าเจ้ามีปัญหาอะไรข้าเจ้าเมลไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายประกันสังคมเขาก็จะ เมลกลับมาเลยนะคะ เพราะข้าเจ้าไม่ช่วยไม่ค่อยชอบโทรเนื่องจากว่างานมันเยอะ มันต้องทำนู่นทำนี่ เพราะฉะนั้นการโทรศัพท์ก็จะทำให้เสียเวลานะคะ ถ้าจะจ่ายเงินสมทบเราก็แจ้งตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เข้าระบบค่ะนะคะ แล้วก็ กดดำเนินการตรงนี้ค่ะ ปัจจุบันเนี้ย นายจ้างจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้างจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราร้อยละห้านะคะ แล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ เพื่อนๆนะคะที่มีบริษัทหลายสาขานะคะ เพื่อนๆจะต้องใส่ลำดับที่สาขาของตนเองด้วยนะคะ จำนวนผู้เอาประกันตนที่ต้องการส่งเงินสมทบกี่คนก็ว่าไปนะ แต่เขาให้ไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะคะ ระบบออนไลน์เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของลูกจ้างนะคะ ค่าจ้างที่จ้างนะคะ แล้วก็กดดำเนินการได้เลยค่ะ ระบบก็จะนำเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ ระบบการยืนยันการส่งข้อมูลเพื่อไปจ่ายเงินสมทบเห็นไหมคะ ถ้าเงินเดือนลูกน้องลูกจ้างเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ นายจ้างสมทบ ห้าร้อย ผู้เอาประกันตนสมทบ ห้าร้อย นะคะ รวมเป็น หนึ่งพัน บาท เงินสมทบเนี่ยผู้เอาประกันก็จะได้ใช้ยามอายุ ห้าสิบห้า เป็นต้นไปเงินเก็บ ในยามเกษียณได้ด้วยนะคะ ระบบก็จะเข้ามาตรงชำระเงินนะคะ เมื่อเรายืนยันเรียบร้อยนะคะ ว่าจะชำระเงินธนาคารไหนก็กดดำเนินการนะคะ ถ้าง่ายเนี่ยที่ข้าเจ้าทำก็คือผ่าน เอส ซี บี นะคะ ไทยพาณิชย์อะค่ะ เพราะว่าจะออกเป็น คิว อาร์ Code มาให้สแกนจ่ายได้เลย แล้วก็ใช้ผ่านมือถือได้ทุกรุ่นนะคะ แต่ถ้าเป็นของ KBank เนี่ยจะต้องผ่าน Firefox หรือตัว Google Chrome ที่เวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไป ก็เลยใช้ของ เอส ซี บี นะคะ เพราะสะดวกดีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแบงก์อื่นเป็นยังไงนะคะ ข้าเจ้าก็ใช้แต่ เอส ซี บี ค่ะ เพื่อลองไปใช้ดูนะคะ พอมาถึงช่องชำระเงินด้วย เอส ซี บี นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ ว่าให้เพื่อนๆเลือกจะชำระผ่าน e-payment ผ่าน Easy App ผ่าน EasyNet ข้าเจ้าทำผ่าน Easy App นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันทางมือถืออะค่ะ เนี่ยค่ะ Easy App นี่นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็น คิว อาร์ Code นะคะ เราก็สแกน คิว อาร์ Code จ่ายได้เลยนะคะ เข้าตรง เอส ซี บี App แล้วก็จะได้เอกสารส่งมาทางอีเมลนะคะ ว่ามีการยืนยันชำระเงินสมทบเรียบร้อยนะคะ จะมีใบเสร็จรับเงินออกมาให้ออโต้นะคะ เราก็สามารถตรวจสอบการทำธุรกรรมต่างๆได้ผ่านเว็บไซต์ที่เราล็อกอินเพื่อชำระเงินสมทบได้เช่นกันนะคะ เข้าตรงสถานะการทำธุรกรรมค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นธุรกรรมที่เราทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีการกดผิดนะคะ เช่นเข้า KBank แล้วอุ๊ยชำระไม่ได้ หรือเข้าจ่ายผ่านเดบิตเครดิต แล้วก็ชำระไม่ได้ เพราะเขาต้องเป็นวีซ่า เอ้ย ต้องเป็น Mastercard ถ้าเป็น Visa Card มันจ่ายผ่านบัตรเครดิตไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเข้ามาตรงสถานะการทำธุรการค่ะ แล้วก็แจ้งวันที่แบบนี้นะคะ อย่างทำวันนี้นะคะ แล้วก็ธุรกรรมอะไรนะคะ ก็ยืนยันตรงนี้ ระบบที่เราทำธุรกรรมชำระเงินค้างไว้ก็จะขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นการทำธุรกรรมที่ค้างมันจะขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถทำธุรกรรมใหม่ได้ค่ะ เพื่อนๆต้อง กดกากบาทมันจะอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ปกติมันจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆต้องกดกากบาททิ้งก่อนนะคะ กากบาททิ้ง เสร็จแล้วไอ้ถึงจะทำธุรกรรมใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วมันจะมีใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาตรงนี้ เพื่อนๆกดตรงนี้ก็จะขึ้นใบเสร็จให้เช่นกันนะคะ ใบเสร็จแบบนี้ค่ะ จะเป็นรายการประวัติย้อนหลังนะคะ ที่เราเคยจ่ายเงินสมทบค่ะ ข้าเจ้าก็วางระบบเป็นออนไลน์ไลฟ์สไตล์แทบทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เช็ค เรื่องนู้นเรื่องนี้ผ่านทางอีเมลได้ก็จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของข้าเจ้าที่ต้องการใช้ชีวิตได้ทั่วโลก แต่คนเราเนี่ยมันก็ต้องมีงานทำใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีงานทำมันก็เกิดมาก็เซ็ง เกิดมาก็เบื่อเนาะ มีงานทำด้วยนะคะ ก็นั้นก็ต้องเซตระบบงานให้มันเป็นออนไลน์ไลฟ์สไตล์ค่ะ ข้าเจ้านะคะ ได้ทิ้งลิงก์เกี่ยวกับการเข้าเว็บไซต์ของประกันสังคมไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ เฮงเฮงรวยรวย ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ
I put on for my city, you know I always. I put on for my city, you know I always.